สวดมนต์แผ่เมตตา เวลาใดเกิดอานิสงส์มากที่สุด แม้เทวดา ท่านยังสรรเสริญคอยปกปักรักษาเรา สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหญิงเล่า Channel ด้วยนะคะ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณ คือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ มาฝากกันค่ะ มนุษย์ไม่ว่าจะพูดภาษาใด มนุษย์ผู้นั้นล้วนแล้วแต่มีสุขมีทุกข์ เกลียดทุกข์รักสุขกันทั้งนั้น ฉันจึงบอกว่า เมื่อโยมแผ่เมตตาออกไป ให้โยมนั้นเจริญเมตตานั้นไม่มีประมาณ ไม่ว่ามนุษย์ชาติใดภาษาใดเชื้อใดประเทศใดทวีปใดก็ตาม ขอให้เขานั้นพ้นทุกข์เป็นสุขอยู่ทุกเมื่อ เพียงเท่านี้โยมก็เรียกว่า มีจิตที่ผ่องใส แต่โยมต้องทำได้อยู่บ่อยๆ ฉันจะบอกว่าการเจริญเมตตาในยามใด มีอานิสงส์มากกว่า โยมเจริญเมตตาทั้งวี่ทั้งวันฟังนะ 1. เวลาที่โยมจะนอน 2. เวลาที่โยมตื่นนอนใหม่ๆ เพราะว่าการที่โยมจะนอนนี้ เธอเรียกว่า โยมกำลังจะตาย ให้โยมแผ่เมตตาเจริญเมตตาจิตนี้แหละ เขาเรียกว่าได้ใช้บุญครั้งสุดท้าย จึงเรียกว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้าย อานิสงส์มาก 2. ยามที่โยมตื่น คืออาหารมื้อแรก จึงมีอานิสงส์มาก ไม่เชื่อโยมลองทำดู เมื่อโยมแผ่เมตตาจิต ให้อธิษฐานจิต เมื่ออธิษฐานจิตไปแล้ว ขอให้โยมจงหลับเป็นสุข ไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้ว ผลบุญที่โยมอธิษฐานนั้น จะให้ผลอย่างไร โยมจะรู้เอง ด้วยแรงอธิษฐานที่โยมนั้นเจริญเมตตามีอานุภาพแค่ไหน เพียงแค่เจริญเมตตาอย่างเดียว แต่โยมต้องรู้จักเวลานะ เวลาก่อนนอน อาหารมื้อสุดท้าย เวลาตื่น อาหารมื้อแรกสำคัญนะ ตายไปก็พร้อมกับบุญกุศล นักโทษเวลาที่เขาจะถูกประหาร เขาก็ให้กินอาหารมื้อสุดท้ายเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้าจิตโยมนั้นดับไปด้วยความอาฆาตพยาบาทริษยาแล้วไซร้ บุญกุศลที่โยมอธิษฐานบารมีนั้นจะไม่เป็นผล เพราะว่ากรรมที่โยมนั้นได้ไปกระทำนั้น ดับไปพร้อมกับโยม ไปปิดกั้นบุญกุศลโยม โยมลองไปแก้ไขในสิ่งนี้ดู ถ้าโยมอยากเจริญโภคทรัพย์สมบัติ และไปที่ใดที่มีแต่คนรักคนเมตตาอยู่เย็นเป็นสุข แม้จะหลับและตื่น เป็นที่รักของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลาย เข้าใจไหม ก่อนที่โยมจะนอน ก่อนจะนอนอย่างที่บอกโยมนอนตอนไหน โยมก็แผ่เมตตาตอนนั้น ลูกศิษย์ต้องไหว้พระก่อนไหมเจ้าคะ แล้วที่โยมไหว้พระ โยมว่ายังไงเล่า ลูกศิษย์ก็อรหังสัมมาก่อนเจ้าค่ะ ดีแล้ว ถ้าโยมทำได้อย่างนั้น ถ้าโยมตายไปในขณะนั้น โยมจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่จุฬามณีทันทีเลย ก็จิตโยมนมัสการท่าน แล้วคุ้มนรกใดๆ ก็รับไปไม่ได้ ถึงแม้โยมจะทำกรรมอะไรมาก็ตาม แต่ด้วยอานุภาพแห่งพุทธคุณพุทธานุภาพเข้าใจไหม อย่าลืมนะ บุคคลที่เจริญเมตตาก็ดี กราบพระสวดมนต์อธิษฐานจิตก็ดี ไม่ใช่ประโยชน์ได้กระทำเพียงชาติเดียว ชาตินี้ แต่โยมทำมาเป็นอสงไขยแล้ว จิตมันจึงรวมตัวเป็นหนึ่ง ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ นี่แหละมันจึงเป็นบุญนั้น ตามไปรักษาจิตเมื่อโยมทำเป็นความดีแล้ว มันจะเรียกว่าทำให้เกิดชำนิชำนาญอยู่ในสายเลือดในจิตวิญญาณของโยมเอง เพราะไม่มีใครฝืนให้โยมทำได้ จึงได้บอกว่าการทำความดีนั้น ต้องทำความดีทั้งต่อหน้าและลับหลังนั่นเอง อย่างน้อย ก่อนนอน 10 นาที 15 นาที ครึ่งชั่วยามอึดใจเดียวของเราก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คือว่ากำหนดรู้ในอานาปานสติแล้ว ทำความรู้สึกให้ทั่วตัว วางจิตไว้ในกาย ส่งจิตให้สงบแล้ว ระลึกถึงพุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า แล้วก็ทำจิตนั้น สำรวมจิตนั้น ให้สงบตั้งมั่นอยู่ในกายวาจา เมื่อสงบดีแล้ว ก็ภาวนาจิตกำกับเข้าไป กำหนดรู้ลมพุทเข้าโทออกอยู่อย่างนี้ จนจิตเรารู้สึกว่า พอสมควรแล้วกับความเพียรของเรา ก็อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเราในโลกนี้ ก่อนที่เราจะหลับลงไปก็เอาความสงบนั้นแล ดูความสงบที่เหนือศูนย์จากกลางกายของเรา เหนือสะดือของเราภาวนา กำกับลงไปจนจิตเรานั้น ดับลงไปกายสังขาร สงบหลับลงไป องค์ภาวนาที่ยอมกำกับไปนั้นแล จะเป็นตัวรักษาจิตของโยม เพราะขณะที่โยมระลึกถึงพุทโธนั้นแล เขาเรียกว่า ตัวสติ ตัวสติจะเป็นตัวรักษาจิตไม่ให้ฝันร้าย ไม่ให้ฝันลามก เมื่อมีเภทภัยอะไรเข้ามา สติตัวนี้จะทำหน้าที่คอยดูแลรักษาร่างกาย สังขารของโยมผู้ใดมีองค์ภาวนาพุทโธก็ดี ธัมโมก็ดี สังโฆก็ดี พุทธังสรณังคัจฉามิก็ดี ธัมมังสรณังคัจฉามิก็ดี สังฆังสรณังคัจฉามิก็ดี จะมีเทพเทวดามาคอยปกปักรักษา แม้ผู้ใดเรือนใดเจริญมนต์อยู่ไม่ขาดแล้ว ผู้นั้นเรือนนั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข แม้อัคคีไฟก็ดี ความฉิบหายก็ดี โจรภัยก็ดี จะมาปล้นเอาทรัพย์ไปก็ดี จักต้องมนตรานั้น จะทำการนั้นไม่สำเร็จ ดังนั้นแล้วขอให้โยมทั้งหลาย จงเห็นค่าแห่งอำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ในวาระใดอารมณ์ใดก็ตาม ที่เรานั้นพอจะทำได้ในการสวดมนต์ก็ดี ในการฟังธรรมก็ดี ในการให้ธรรมก็ดี ในการตรึกตรองในธรรมก็ดี ในการเจริญวิปัสสนา คือพิจารณาอารมณ์ทั้งหลายของจิตก็ดี ล้วนแล้วนำไปสู่ทางแห่งมรรคแห่งนิโรธทั้งนั้น แทนที่จริงแล้ว การที่โยมสวดมนต์อยู่นั้นแหละ ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง การเจริญมนต์อยู่นั้นแหละ คือการฝึกคำที่ธรรมอย่างหนึ่ง การเจริญมนต์อยู่นั้นแหละ เขาเรียกว่า เนกขัมมะ คือการละอารมณ์อย่างหนึ่ง ดังนั้นเป็นการเจริญบารมีทั้ง 10 ให้เกิดขึ้น และเมื่อในขณะที่เราเจริญมนต์อยู่จิตเจ้านั้นไม่มีเวรภัยกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในขณะนั้นเรียกว่าจิตเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ บุญที่เราสวดมนต์ภาวนานั้นแหละ จะมีรัศมีออกทางกายของเรา บุญนี้เมื่อเราระลึกแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ดวงวิญญาณเหล่าใดก็ตาม เขาก็จะได้รับกระแสบุญนี้ นี่เรียกว่าเป็นทานแห่งเสียงนั่นเอง ไม่ว่าเราจะสวดในใจก็ดี สวดขณะที่เรามีเสียงพอก็ดี สวดในเสียงดังก็ดี แต่จิตเรานั้นต้องมีสมาธิ จดจ่ออยู่แต่กับอักขระภาษาที่เราสวด จนจิตเจ้านั้นเข้าถึงตัวปัญญา คือเข้าถึงความหมายของบทสวดนั้นแล ก็จะนำพาให้เรานั้นเกิดทั้งปัญญาเห็นทางพ้นทุกข์ได้ ก็จะมีอานิสงส์มากนั่นเอง เมื่อเข้าใจแล้วว่า ช่วงเวลาที่เราสวดมนต์และแผ่เมตตา คือช่วงที่จิตใจเราบริสุทธิ์ที่สุด ไม่ว่าก่อนนอนหรือเมื่อตื่นใหม่ๆ หากเราตั้งจิตอธิษฐานด้วยเมตตาและศรัทธา บุญกุศลจะเกิดขึ้นทันที เพราะจิตในขณะนั้นเป็นจิตที่สงบสว่าง และใกล้ธรรมมากที่สุด ขอให้ทุกท่านฝึกสวดมนต์และแผ่เมตตาเป็นประจำ ให้ใจอ่อนโยนเหมือนแสงเทียนที่ไม่เคยดับ แม้ลมแรงก็ยังคงส่องสว่างอยู่เสมอ เมื่อจิตเรามีเมตตา ย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา เทวดาทั้งหลายก็จะเมตตารักษา ปัดเป่าภัยให้เรามีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในทุกลมหายใจค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกดวงจิตที่ฟังธรรมในวันนี้นะคะ ขอให้แสงแห่งบุญและความเมตตาปกคลุมชีวิตของคุณไปทุกยามเช้าและยามค่ำ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ